สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ 47 ค่ะ โจทย์เขาบอกว่า a ยกกำลัง3นะคะ ลบกับ b ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ 27 แล้วก็ a ลบ b นะคะ มีค่าเท่ากับ 9 ให้เราหาค่าของ a คูณ b นั่นเองค่ะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวข้อนี้เนี่ยที่เราต้องรู้ก็คือ a ยกกำลัง3ลบ b ยกกำลัง3นะคะ จะมีค่าเท่ากับ a ลบ b คูณวงเล็บ a ยกกำลัง2นะคะ บวก ab แล้วก็จากนั้นก็บวกกับ b ยกกำลัง2นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่าก้อนนี้เนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากับ 27 นั่นเองนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะมาดูที่ก้อนตรงนี้เลย ab ตรงนี้นะคะ ก็จะน้องปริมนะคะก็จะทำให้เป็นลบก็คือลบ2ลบ 2ab จากนั้นนะคะก็บวกกับ 3ab นั่นเองค่ะเราก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนสีเขียวเหมือนกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะคะ มี a ยกกำลังสองบวกa ยกกำลังสองแล้วก็ลบ 2ab แล้วก็จากนั้นบวกกับ b ยกกำลังสองอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือ a ยกกำลังสองนะคะลบ 2ab บวก b ยกกำลังสองก็คือเหมือนก้อนนี้เลยนะคะ ตรงนี้3ตัวนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาจัดใหม่ก็จะได้เป็นได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะเหลือบวกกับ 3ab นั่นเองค่ะแล้วก็ใส่วงเล็บไปตรงนี้เนี่ยจะมีค่าเป็น 27 นะคะ และจากโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่า a ลบ b นะคะมีค่าเท่ากับ 9 นั่นเอง แสดงว่าตรงนี้เราก็จะแทนค่าเป็น 9 ไปเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น 9 คูณกับวงเล็บนี้นะคะ ก็จะเป็น 9 ยกกำลังสองแล้วก็บวกกับ 3ab นั่นเองค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น 27 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ 9 คูณอยู่แล้วก็จะย้ายไปหารก็จะได้ตรงนี้ในวงเล็บนะคะก็จะเป็น 81 ดังนั้น 81 นะคะ ข้างนี้เหลือเป็น 81 บวก 3ab แล้วก็ย้าย 9 นะคะ ไปหารก็จะเหลือเป็น 3 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ย้าย 81 ไปลบอีก เราก็จะได้เป็น 3 ลบกับ 81 นะคะ ก็คือจะได้เป็นลบ 78 นั่นเองค่ะติดลบ 78 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น AB เนี่ยก็คือลบ 78 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย 3 ตรงนี้เนี่ยจะหารกันแล้วนะคะ ได้เป็นลบ 26 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะเป็นค่าติดลบนะคะ ก็จะตอบว่า AB มีค่าเป็น 26 ลบ 26 นะคะก็จะเป็นคำตอบของเราค่ะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่ 47 ค่ะ